กรี๊ด ไม่โสดเล้วโจ้อี้บอยเปิดตัวเฟ้นคนล่าสุดหุ่นดีมากถมสวยเวอร์ ปล่อยตัวปล่อยใจโสดมาได้สักพักสำหรับนักร้องหนุ่มมาเท่อภิสิทธิ์โอภาสเอี่ยมลิขิตหรือโจอี้บอย โดยล่าสุดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โจอี้บอยได้ออกมาโพสต์ภาพเปิดตัวเฟ้นสาวลงอินสตาแกรม ซึ่งภาพที่หนุ่มโจอี้บอยลงในอินสตาแกรมนั้นเป็นภาพที่จับมือยืนหันหลังกับเฟ้นสาวแต่เล้วเฟ้นเพจ เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดก็ได้เปิดวาร์ปความสวยของสาวคนนี้ด้วยการโพสต์ภาพให้เห็นกันชัดๆไปเลย และต้องบอกเลยว่าเธอสวยมากถมยังหุ่นดีเบบสุดๆ หลังจากที่ภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาแสดงความยินดี เพราะหนุ่มโจอี้เองอายุตอนนี้ก็ สี่สิบแปด ปีแล้วสมควรที่จะมีครอบครัวได้แล้วนั่นเองค่ะ ทีมงานนิวส์ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ